ทำงานตอนหัวค่ำ หยุดทำงานตอนรุ่งเช้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์แสงหรือเซ็นเซอร์แสงควบคุมหลอดไฟ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เบรกเกอร์ สวิตช์แสง magnetic contactor และหลอดไฟ ตัวสวิตช์แสงจะมีสายการต่อใช้งานอยู่ 4 เส้น จ่ายไฟให้กับสวิตช์แสงสายสีดำและสายสีขาว ออกจากสวิตช์แสงสายสีแดงและสายสีขาว จ่ายไฟให้สวิตช์แสงสายสีดำและสายสีขาวสายสีดำก็จะเป็นสายไลน์สายสีขาวก็จะเป็นสาย neutral ออกจากสวิตช์แสงสายสีแดงและสายสีขาวก็จะมาเข้าคอยของ magnetic สายสีแดงก็จะมาเข้าคอยของ magnetic A1 ส่วนสายสีขาวก็จะมาเข้าคอยของ magnetic A2 ตอนนี้เราต่อวงจรควบคุมเสร็จแล้วนะคะ สวิตช์แสงควบคุม magnetic และต่อไปเราจะมาต่อวงจรกำลังกันนะคะ สายไลน์ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าด้านบนของหน้า contact หลักของ magnetic L1 L2 และ L3 จุดนี้สายไลน์ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic L1 L2 และ L3 และออกจากหน้า contact หลักของ magnetic T1 T2 และ T3 ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะคะ ออกจากหน้า contact หลักของ magnetic T3 ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 3 ออกจากหน้า contact หลักของ magnetic T2 ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 2 และออกจากหน้า contact หลักของ magnetic T1 ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 1 นะคะ สายไลน์ที่ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic ออกจากหน้า contact หลักของ magnetic ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะคะ สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าหลอดไฟทั้ง 3 หลอด สาย neutral จะไม่ผ่านหน้า contact หลักของ magnetic เราจะเอาแค่สายไลน์มาผ่านหน้า contact หลักของ magnetic สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 1 พ่วงจากหลอดไฟหลอดที่ 1 จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 2 พ่วงจากหลอดไฟหลอดที่ 2 ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 3 นะคะ จ่ายไฟให้สวิตช์แสงสายสีดำและสายสีขาว ออกจากสวิตช์แสงสายสีแดงและสายสีขาวก็จะมาเข้าคอยของ magnetic สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ magnetic L1 L2 และ L3 ออกจากหน้า contact หลักของ magnetic T1 ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 1 ออกจากหน้า contact หลักของ magnetic T2 ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 2 และออกจากหน้า contact หลักของ magnetic T3 ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่ 3 สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าหลอดไฟทั้ง 3 หลอดเลยนะคะ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะคะ On Breaker สวิตช์แสงจะทำงานต่อเมื่อมีแสงสว่างน้อย จะหยุดทำงานต่อเมื่อมีแสงสว่างมาก ทำงานตอนหัวค่ำ และหยุดทำงานตอนรุ่งเช้า สำหรับท่านใดที่สนใจสวิตช์แสงหรือสินค้าของ zeberg สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้